เอา ต้มปลา ต้มอะไร
ปลาทู อาหารทะเล
ต้มนี่แหละ ต้มอวัยวะบ่
ต้มอวัยวะ
โอ้ย
อุ้ย สบายใจนะ
โอ้ย
แล้วจะมามีเป็นแต่นายก็ต้มตับต้มปอดเนาะ ก็ต้มตับต้มปอด
โอ้ย โอ้ คันว่าเผ็ดพยังจ้ำอยู่ อีนายนี่
ผักกินผักนึ่ง ผักนี้จ้ำมันเหรอ
เออ เอา ป่นก็มีตัวนี้
ป่นปลาทู
นี่ เอา บ่ เอาอีกแล้วเนาะ ป่นปลาทู เพิ่นบ่กินป่นปลาทูบ่ เนาะ คือบ่ป่นหลวงเอานั่น
ได้อยู่เดี๋ยวปลา
มีปลาอยู่นั่นนะ ปลาต้มปลาน่ะ บ่ป่นหลวงเอาน่ะ นี่ นี่ นี่ป่นหลวงเอานี่
อันนี้จ้ำก็มีแล้ว
เออ เอา
เขาลดเผ็ดลดเค็มมันสิลดได้บ่
อย่าจ้ำแฮงทีเลย จ้ำแฮงทีเลย จ้ำพอย่อๆ นี่
แม่อิ่มเลย
เอ้ย ข้าวหุงก็รู้สึกว่าจะ <laughs> รู้สึกว่าจะอยู่ตอน เออ มันเป็นบัดๆ อยู่ไหม เป็นบัด เป็นแบบบ่สุกจักหน่อย ข้าวหุงนั่นแหละ มันเป็นแบบบ่สุกอยู่นั่น
ข้าวหุงมันบ่แม่นสุกเลย
มันเล่าอยู่
ครับ
เอาอยู่กุย
มันเล่าอยู่
ข้าว บ่ เบิ่งสิกันนะ
อ๋อ ก็ลองเบิ่งเอา
ข้าว
ปุดปัดปุดปัดเลยอะ
แม่นบุญใหญ่ตุนหลายว่ะนี่
แน่ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่
ว้าย มันได้เนาะ มันได้กินได้ยามเนาะ
นี่ แล้วมีแม่ตัวนี้ยกตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งอีกบ่
ตัวหนึ่งมันคือกัน นี่มันตุ้ยกว่ากัน
อ๋อ
ตัวนี้มันกินเอาไปไม่ได้เด้อ
ถามเพิ่นผู้เฮ็ดการ
เขาเหลือผู้เห็นน่ะนี่ผู้เฝ้านะ
นี่
ผู้เฝ้านี่ผู้เฝ้า
ผู้เฝ้า เออ
บ่ บ่ ยายจื้น ยายจื้นเป็นผู้เฝ้า
เจ้าเป็นผู้ไปเอาผืน
เขาสกูเฝ้า
จื้นอย่าว่าว่าเอาผืนเด้อ ผืนเบิดแล้ว โอ้ย เบิดกะยาไก่กะเบิดคือกัน เป็นนิทานไปเลยบ่
ตัวนี้มันเอา
ไก่มันเหลือพุด
อ่อมขี้เหล็ก อ่อมขี้เหล็กใส่หนัง
สกูได้นะได้
ฮะ
สกูนะ
นี่เถอะ
แล้วผู้เฝ้าไก่นะ
โอ้
พูดดังไผ่อันผู้ว่า เชื่อเต่าหม้อ
น่าจะกิน
ปินหลัง ปินหลังหนีมันเอาโลดได้ สิบอกให้ <laughs> เผลอบ่ได้เลย
ได้ของมันเนี่ยคือกัน
ตรงนั้นกำลังนี่ ตรงนี้กำลังนี่ เอาเจ้ามาเอา
บักบักมาเอาไปเบิดแล้วให้ซีรถเพิ่นนี่
เผลอบ่ได้ยังวะ
เลยที่ฉันเนี่ย
เผลอบ่ได้ยังวะ ผินหลังให้มันก็ปั๊บโลดแล้วเจ้าเอ้ย
มีไว้เด้อ
หมามันจอบอยู่ไหม
อย่าเผลอบะ
นี่แหละหมามันนี่แหละ
อันจานเก่งนั่น ว่าแต่มันเห็นจานเก่งน่ะ กระดิกหาเสือเลยเด้
นั่นแล้ว
กระดิกหางเสือเลยเด้
มันได้กินเนาะเฮ้ยเนาะ
กับหมาตัวนั้นน่ะ หมาจ่อยๆ ตัวนั้นคือกัน หมาตัวผู้น่ะ แล่นขึ้นกุฏิเพิ่น
แต่ก่อนก็ไม่ได้ว่า กระดอกนี่
แม่น
ข้าวมาเกือ มาเกือนี่แหละเป็นให้
<laughs>
ตัวบอกกันเสาเนาะ เกือเข้า เกือเข้ามาเข้าไป
มือมันก็ถ้ากินเหมือนเขาเลย
มันก็มีกินเนี่ย
มาหน่อยมาเล่งเอาบัด
เออ เดี๋ยวหน่อยมาลูกมาเข้ามา
เออ
โอ้ย
จังได๋ก็พาแล่นยามๆ มาเลยจังได๋
คนยามๆ นี่นะ
อายเขาเหรอ
บ่ดีไว้ สุด
อายนี่นั่นแหละ เขาบอกกะยามปริวาสนี่
ไล่มาพร้อม
มาสลายสลาย
ว่าแล่นเฮาใน
เนี่ย
ห้องอันนั้นเนี่ย
เอาลงโคกไปนะ
ห้องของบุฟเฟ่ต์พุ่น
โอ้ย เป็นไรแฮะ พะละอายเด้อเนาะ
อยู่บ้านบก อยู่บ้านบกกันเด้เมื่อคืนนี่
กินเพื่อละบาดนี้
แน่
กินหยังก็กินตัว ต้มตับต้มปอด <laughs> ต้มอวัยวะคือว่า
ถามหากินเพื่อเขาว่า
กินไปนี่แหละ
ถามหา
หลายก็ดอก
แยกไปกินเพื่อเสีย
หลายหลายเลยเนี่ย มันหลายหลาย
หลายโพด
มันโพดเสีย
โอ้ เมื่อวานบักน็อตวิ่ง <laughs> ไหม้หลายบ่อนว่า มันเป็นหวัดนะ วิ่ง
มันไข้ ก็เหลือกับไข้ฮะ
เออ
บัก
แม่บักหวีกับไข้
บักนั่นเราคุมบ่ค่อยไข้หลายเด้อ ประจำบักผู้ควายชนนะ
บักโต บักโต
นั่นแหละ
แล้วระหว่างนี่นะ
คุมค่อย มันเรามึงไข้บ่ไข้อย่ามาเข้ามาถู
<laughs>
มันติด